อ่าสองฝั่งแม่น้ำที่เรามานั่งเรือ นั่งเรือกระด้งเขาเรียกเรือกระด้งกันนะคะ อ่าของประเทศเวียดนามก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสองฝั่งข้างข้างทางจะเป็นท่าเรืออย่างเงี้ยค่ะ ค่ะทีนี้เราล่องเรือตามแม่น้ำไปเรื่อยๆจ้ะ อ่า เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นบรรยากาศรอบๆข้างคลอง หรือแม่น้ำ จะมีต้นต้นอะไรต้นต้นจากหรืออะไรเนี่ย ต้นจากหรือประมาณนี้ ใช่ไหม น่าจะเป็นต้นจากเออ
อืมต้นจาก
เหมือนต้นละกำ
ต้นจากนี่แหละจาก
คล้ายๆคล้ายๆต้นละกำอ่ะ
นี่แหละจาก
เออ เนี่ย จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เออ สวยงามค่ะ สองฝั่ง เออสองฝั่งค่ะ สองฝั่ง
ไปอะไรมันจะมี
อันนี้ก็จะมีของเรากำลังจะเดินทางเข้าไปของเขาก็เดินทางกลับมา อ่า มีทั้งมีทั้งไปมีทั้งกลับ มันเหมือนเป็นชายฝั่ง อ่า เป็นชายฝั่ง เป็นทะเล ชายฝั่งทะเล อันนี้จะเป็นทะเลอ่าวไทย เหมือนอ่าวไทยบ้านเรา ข้างหน้าก็จะเป็นเรือประมงอยู่ด้านหน้าค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ งามนะคะ เที่ยวเวียดนามกันจ้า